ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดบรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง แห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพ พระ มหา ดวงอำนาจ สิริมังคโรวัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรมเพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆ ซึ่งเช้าของวันนี้นั้น ก็ตรงกับเช้า ของวันที่ 25 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2568 เอาเจริญพรญาติโยมทั้งหลายแล้วกันที่เป็นท่านผู้ฟัง ไม่ว่าจะฟังจากที่ใดอย่างไร นะเจริญพรทุกท่านเลย ซึ่งเมื่อวานนี้ต้องขออภัยโยมเมื่อวานนี้หายไป1วัน นะต้องขออภัยอย่างยิ่ง เพราะเมื่อวานนี้จริงๆตั้งใจจะมาวันนี้ก็เกือบอีกแล้ว นะเกือบที่จะเข้ารายการไม่ได้ เพราะว่าโทรศัพท์น่าจะเริ่มมีปัญหาแล้วก็ อินเทอร์เน็ตไม่ขึ้น นะเลยต้อง restart ใหม่ๆหลายอย่างเลย นะแต่วานนี้ที่ไม่ได้มานี่ต้องขออภัยทางสสุโขทัยโยม เมื่อวานนี้ ตั้งใจมาแล้วช่วงรอเวลา แอบ เหยียดกายในขณะที่รอเวลาอีก10นาที จังหวะนั้นมันแวบหายไปไม่รู้โยม ก็เลยไม่รู้ตัวเลย นะทำให้ไม่ได้มาจัดการ ธรรมนำชีวิตต้องขออภัยญาติด้วยแล้วกันดังกล่าว เพราะฉะนั้นอะไรญาติโยมทั้งหลาย นะวันนี้นี่ถือว่า ก็พร้อมที่จะกลับมาพบกันเจอกัน พร้อมที่จะมาพูดคุย กับญาติโยมทั้งหลาย ที่จะหยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม นะสั้นๆ ที่จะน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลาย ได้รับฟัง ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ามีเรื่องที่จะเล่าให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังโยม นะที่วัดที่มีงานศพ นะจริงๆอยากจะเล่าเกี่ยวกับงาน กฐินปีนี้โยม เจ้าภาพกฐินปีนี้ที่วัดสวรรคารามเนี่ย เป็นเจ้าภาพกฐินที่บุคคลที่อาตมาไม่เคยเห็นโยมต้องบอกแบบนี้เลย เป็นบุคคลที่อาตมาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่ไม่เคยเห็นหน้านะ ไม่เคยเห็นอุปนิสัยลักษณะอย่างนี้ เลยวันนี้ หยิบยกขึ้นมากล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะรู้สึกดีใจเล็กๆโยมอยู่ภายใน ทำไมอาตมาจึงบอกว่าเจ้าภาพกฐินเนี่ยเป็นบุคคลที่อาตมาไม่เคยเห็นมาก่อน โยมก็ต้องบอกแบบนี้ว่าณปัจจุบันวันนี้ที่วัดสวรรคารามเนี่ยมีตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่2 ศพ หนึ่งใน2 ศพเนี่ยเป็นยายของลูกศิษย์อาตมาภาพ ซึ่งตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ แล้วน่าจะลูกสาวของผู้ตายเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนกับเจ้าภาพกฐินที่จะทอดที่วัดสวรรคารามปีนี้โยม แล้วพอ ยายท่านเนี้ยตายหรือเสียชีวิตลงเนี่ย โยมรู้ไหมว่าเจ้าภาพกฐินปีนี้เนี่ย รับเป็นเจ้าภาพทำดอกไม้จัดงานศพทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับคุณยายที่เป็นแม่เพื่อนเนี่ยโยม สุดยอดจัดเลย ถามว่าทำไมอาตมาถึงบอกว่าอาตมาไม่เคยเห็นคนลักษณะอย่างนี้โยม ก็คือนับย้อนรอยถอยกลับไปเมื่อ น่าจะเป็นปีกว่าแล้ว นะปี2 ปีแล้ว มีโยมคนหนึ่งที่เขาทำมาค้าขายอยู่ที่ซอย8นะเป็นเหมือนร้านอาหารที่สวรรคโลกเส้นถนนอาหาร นะในเขตเทศบาลเขาเรียกว่าซอย8หรือสาย8นะ สมัยนั้นนี่นับย้อนรอยถอยกลับไปเล่าให้กับญาติโยมได้ฟังมีผู้หญิงคนหนึ่ง ในบ้านมีกันอยู่3 คนก็คือมีแม่มีลูกแล้วก็มีหลาน 3 คนใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ปรากฏว่าเมื่อนานมาแล้วเนี่ยประมาณเกือบ2 ปี 3 ปีแล้ว นะอาจจะกว่านั้นอาตมาเนี่ยนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องนี้แหละ สวดมนต์กับญาติโยมที่มาสวดมนต์ทุกวันตอน 5 โมงเย็น เราก็จะสวดมนต์แปลกับญาติโยมทุกวันเลยก่อนโควิดเนี่ยรุ่นก่อนโควิดในห้องสวดมนต์ห้องนี้แหละที่อาตมาจัดรายการอยู่นี่แหละ ปรากฏว่าวันหนึ่งมีพยาบาลโทรมาทีแรกส่งข้อความมาก่อน ส่งข้อความมาถ่ายรูปผู้หญิงคนหนึ่งส่งมานะแล้วก็อธิบายว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโรคไต อยากให้ท่านช่วยหมดหนทางที่จะช่วย คือหมายความว่า ชีวิตเขาไม่รู้จะไปต่อเดิมทีเขาเนี่ยตั้งใจว่าจะยอมตาย จากการเจ็บป่วยของเขา โยม ยอมตายจากการเจ็บป่วยเพราะว่าด้วยเหตุผลใดไม่รู้แหละ ไม่ยอมรักษาโรคไต แต่เลือกที่จะยอมตาย แต่พอมาวันนั้นน่ะวันที่เจ้าที่พยาบาลส่งข้อความให้อาตมาบอกว่าวันนั้นน่ะเขายังไม่อยากตาย เขาอยากที่จะมีชีวิตอยู่กับลูกโยม แล้วเจ้าหน้าที่ก็ส่งรูปให้อาตมาในวันนั้น ปรากฏว่าพอดีจังหวะอาตมาสวดมนต์เสร็จก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แล้วก็ ไปเจอเคสผู้ป่วยแล้วก็จะนำมาเหมือนกับมาพูดคุยมาปรึกษากับอาตมาเนี่ย อาตมาก็เลยทักข้อความกลับไปถามว่า โยมไปลงพื้นที่ที่ไหนแล้วเจอผู้ป่วยที่ไหนอย่างไร ปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ย เจ้าที่ตอบกลับมาว่าไม่ได้ลงพื้นที่ที่ไหนแต่ว่ามาเดินตลาดซอย8เนี่ย หรือสาย8ของสวรรคโลกเนี่ย แล้วก็มาเจอกับครอบครัวนี้ แล้วเขาก็จำโยมที่เป็นพยาบาลได้แล้วก็เลยคุยกับโยมพยาบาล เสร็จพยาบาลก็เลยบอกว่าตอนนี้โยมก็ยังอยู่กับผู้ป่วย โยมหาท่านโทรหาท่านสะดวกไหม นี่เล่าให้ฟัง ปรากฏอาตมาบอกสะดวกโทรได้เลยเขาก็วิดีโอคอลมา ให้อาตมาได้คุยกับผู้ป่วย นะผู้ป่วยก็อ้อนวอนแล้วก็ร้องขออาตมาว่าให้ช่วยเขาด้วย เพราะว่าเขายังไม่อยากตาย อยากอยู่กับลูกต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง ก็เลยนึกย้อนกลับไปถามว่าแล้วทำไมอดีตจึงอยากตายเขาบอกว่าตอนนั้นไม่มีเงินที่จะรักษาแล้วก็ไม่มีทางออกคิดว่าไม่มีใครช่วยเพราะเป็นโรคไตเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยคิดว่าตายเป็นตายยอมแต่พอถึงเอาเข้าจริงๆเมื่อมันร่างกายมันจะไม่ไหวจริงๆบอกอยากอยู่กับลูกต่ออีกหน่อยหนึ่ง ก็เลยร้องขอให้อาตมาช่วย อาตมาก็ตกลงแล้วก็รับปากยังจำได้วันนั้นวันที่วิดีโอคอลเนี่ย เขายกมือไหว้แล้วไหว้อีกแล้วก็ร้องไห้ขอบคุณอาตมา หลังจากนั้นก็ไปทำเส้นจ่ายครั้งแรกเนี่ย 5,000 ค่าทำเส้น นะ พอหลังจากนั้นก็อาทิตย์ละ3วัน ครั้งละ 1,500 โยม ที่ต้องจ่ายค่าฟอกไตให้เขาสมัยนั้นเนี่ยมีร้านสมชัยการแว่นช่วยบ้างใครต่อใครช่วยบ้าง โยมสุภัทธาโยมต่างๆเนี่ยช่วยกัน แต่หลักๆก็คือกองทุนออมบุญวรบาทที่อาตมาจัดตั้งขึ้น โอ้โหกับ ชื่อเอ่ยได้เนาะกับโยมจ๊ะเนี่ยลูกสาวป้าดินเนี่ย น่าจะหมดไปเป็นแสนโยม ที่ช่วยเหลือเขาทั้งทำห้องปลอดเชื้อทำอะไรต่างๆอันนี้ไม่ได้เป้าหมายจะเล่าให้อาตมาฟังนะแต่อยากจะพูดถึงเรื่องเจ้าภาพกฐินของอาตมาปีนี้ นะสุดยอดมากโยมใจกว้างมาก ปรากฏว่าหลังจากนั้นอยู่ไปน่าจะเป็นปีอะนะมาว่าอาจจะปีกว่า ปรากฏว่าโยมท่านนี้ก็กำลังจะตาย แม้ก่อนตายเนี่ยอาตมายังมีโอกาสได้ไปหาเขาที่บ้าน ไปแสดงธรรมให้เขาฟัง ยังได้มีโอกาสนั่งลูบหัวอยู่เคียงข้างเตียงเขาก่อนที่เขาจะตาย ในวันนั้น นี่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่อาตมาต้องการจะเล่าอย่างที่อาตมาบอกว่า สิ่งที่อาตมาต้องการจะเล่าก็คือมันเชื่อมโยงกับเจ้าภาพกฐินของอาตมาเป็นครั้งแรกที่อาตมาประทับใจคนแบบนี้โยม ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยผู้ป่วยรายนี้ก็เสียชีวิตลง ตาย แล้วก็เอาศพมาตั้งที่วัดสวรรคารามบำเพ็ญกุศลศพ คืออาตมาก็คิดตั้งแต่แรกว่าถ้าเขาตายเนี่ยก็คิดว่ายังไงเขาก็ยกศพให้วัด แล้วก็ให้เราช่วยจัดการให้แน่นอนเพราะว่าขนาดไปฟอกไตต่างๆเราออกค่าใช้จ่ายให้นับแสน ในช่วงที่ผ่านมาที่ยื้อชีวิตของเขา แต่พอถึงคราวที่เขาเสียชีวิตจริงๆกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นโยม กลับกลายเป็นว่าเพื่อน นะไม่แน่ใจน่าจะเป็นเพื่อนกับลูกสาวก็คือเพื่อนกับคนตายนี่แหละ นะ ก็คือเจ้าภาพกฐินปีนี้โยมในสมัยนั้นเนี่ย รับผิดชอบงานศพให้ตลอดทั้งงาน โดยที่เขาเองก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องนะ โยม ไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่ใช่ญาติสายโลหิตเลยเป็นเพียงอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือรู้จักกัน ครั้งแรก เป็นครั้งที่อาตมาทึ่งมากว่ามันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกนี้จริงๆเหรอ คนที่จะเสียสละให้กับบุคคลอื่นโดยที่ไม่เสียดาย ว่าจะหมดจะเปลืองเท่าใดดอกไม้ที่ใช้ดอกไม้สดอย่างงดงามจัดงานให้สมเกียรติเลยโยม เป็นดอกไม้สดแล้วทุกอย่างทำดีหมดเลย คืออาตมาก็ได้ยินเรื่องราวก็แอบสงสัยว่า เขาเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอคนแบบนี้มันมีอยู่จริงๆเหรอ แล้ววันหนึ่งก็ได้เจอเขาก็ดูเขาเหมือนกับ ยังไงอะลงเล้งลงเล้งแบบเป็นคนใจใหญ่แต่ว่าเป็นคนตรงไปตรงมาโผงผางอะเป็นผู้หญิงนะ โยม ก็ผ่านไปจนมาศพที่สองที่อาตมาเห็นก็คือศพยายของลูกศิษย์อาตมาเนี่ย เมื่อเสียชีวิตลงเนี่ย โยมท่านหนึ่งที่ประสานงานไม่ใช่ญาตินะ บอกว่าเจ้าภาพกฐินนะก็คือคุณ ทิพยดาศรีวิไล หรือโยมสวยเนี่ย ขอเป็นเจ้าภาพจัดการให้ทุกอย่าง โดยที่เขาไม่ใช่ญาติ นะดังนั้นปีนี้เนี่ยโยมอาตมาจึงถือโอกาสไหนก็พูดแล้วก็เลยประกาศเกียรติคุณของเจ้าภาพกฐินของอาตมา ที่จะทอดในปีนี้ซึ่ง อาตมารู้สึกภูมิใจมาก นะหนึ่งดีใจสองภูมิใจที่ เจ้าภาพกฐินที่วัดสวรรคารามเนี่ยเป็นคนมีจิตใจเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน รู้จักที่จะแบ่งปันรู้จักความสุขความทุกข์ของบุคคลอื่นรับรู้ถึงความสุขความทุกข์ของบุคคลอื่นของคนในสังคมได้ นี่คือสิ่งที่อาตมาประทับใจแล้วก็ดีใจมันเหมือนเดินบนเส้นทางเดียวกัน ได้อยู่กับกัลยาณมิตรแบบนี้เนี่ย อาตมาชื่นใจ จึงอยากจะหยิบยกเรื่องราวดีๆเหล่านี้เนี่ยขึ้นมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่ฟังผ่านสวทวิทยุของสวทสุโขทัยเนี่ย ได้ซึมซับ เรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ซึมซับความรู้สึกดีๆแบบนี้ ได้แช่มชื่นหัวใจ ทำไมอาตมาจึงหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมากล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังหนึ่งก็คือต้องการจะบอกว่า ปีนี้อาตมาภูมิใจมากๆเลย ถามว่าทุกปีภูมิใจไหมก็ภูมิใจแหละแต่ปีนี้มันเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นที่เจ้าภาพกฐินของอาตมาเนี่ย เป็นคนที่ ไม่รู้ดิ เป็นคนที่มีเมตตาง่ายๆไม่รู้ว่าเขาจะทำจริงหรือทำหลอกจะบางคนอาจจะบอกเขาสร้างภาพหรือไม่สร้างภาพอาตมาไม่รู้แต่อาตมารู้เพียงแต่ว่าเขาทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก อันเนี้ย สิ่งที่อาตมาประทับใจ เขาทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ยากโดยเฉพาะสองศพที่ผ่านมาที่อาตมาเห็นเขารับผิดชอบงานศพแล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีศพอื่นๆหรือเปล่าที่อาตมาไม่รู้นะอาตมาไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่เท่าที่อาตมาอยู่ที่วัดสวรรคารามเนี่ยภายใน2 ปี น่าจะ2 ปีถึง3 ปีเนี่ย นะอาตมาเห็นแล้ว2 ศพ ที่เขาไม่ใช่ญาติเลยแต่เขารับผิดชอบรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์ ให้ อย่างสุดกำลัง ทีนี้ย้อนกลับมาที่ท่านผู้ฟังโยมที่ฟังวิทยุอยู่เนี่ย ที่อาตมาหยิบยกให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเนี่ยหนึ่งก็เพื่ออย่างที่บอกนะว่า อยากจะประกาศความดี แล้วหนึ่งในความดีนั้นเนี่ยเป็นเจ้าภาพกฐิน ของวัดสวรรคารามที่ท่านทำที่ย้อนกลับมาเมื่อคืนอาตมาก็ปาฐกถาธรรมเรื่องเหล่านี้แหละโยมคล้ายๆอย่างนี้แหละแสดงธรรมที่งานศพเมื่อคืน ย้อนกลับมาที่ตัวเรานะปัจจุบันเนี่ยเมื่อคืนอาตมาก็พูด นะหลายอย่างหนึ่งในหลายอย่างนั้นเนี่ย อาตมากล่าวถาม คนที่มาฟังธรรมเมื่อคืนว่าการที่เราจะดูแลหรือช่วยเหลือหรือให้อะไรใครสักอย่างหนึ่ง ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากไหม ไม่ต้องอะไรถ้ามองย้อนกลับไปเมื่อวานเนี่ยในฐานะที่โยมเป็นผู้ฟังเนี่ย ถามว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อวานอดีตของเราไม่ต้องไประลึกชาติอันไกลโพ้น เอาแค่ระลึกชาติเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ฟัง คำถามคือเมื่อวานเนี่ย เราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือได้แบ่งปันให้แก่ใครบ้างหรือเปล่าที่ไม่ใช่ญาติตัวเอง ที่ไม่ใช่คนในครอบครัวของตัวเอง เรารู้จักการให้รู้จักการเกื้อกูลหรือการแบ่งปัน ดูแลเอาใจใส่กันในสังคม หรือเปล่า และการดูแลนั้นต้องไม่ใช่ญาติตัวเองด้วยนะถามว่าเราทำล่าสุดเนี่ยเมื่อใด โยม เพราะฉะนั้นปัจจุบันสังคมของคนเราเนี่ยปัจจุบันเนาะต้องบอกว่าปัจจุบันมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่อาจจะเป็นบางส่วนหรือและอาจจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยโยม คนในสังคมนะปัจจุบันเนี่ยต่างหาอยู่หากินแย่งกันอยู่แย่งกันกินแย่งกันใช้ แสวงหาแต่อำนาจแสวงหาแต่ความร่ำรวย จนไม่พอโยมคำว่าไม่พอไม่ใช่หมายความว่าเมื่อรวยแล้วหยุดไม่ใช่หมายถึงตรงนั้นเขาสามารถแสวงหาได้แต่ในขณะที่ผู้คนเหล่านั้นแสวงหาความร่ำรวยเนี่ย เขาแสวงหาแล้วเขารู้จักการแบ่งปัน ให้กับผู้คนในสังคมหรือเปล่าโยม อันนี้คือสิ่งที่ อาตมาตั้งเป็นคำถาม นะว่าเราเนี่ยโยมเอ่ยใครต่อใครที่ฟังธรรมอยู่เนี่ยทางวิทยุของสวทสุโขทัยเนี่ย ถามว่าเราแบ่งปันล่าสุดให้กับคนในสังคมเนี่ยที่จะเกื้อกูลดูแลกันเนี่ย เราแบ่งปันล่าสุดเมื่อใด โยมลองเช็คแล้วก็รีเช็คตัวเองนี่ซ้ำๆอยู่ในใจของตัวเองว่า เรารู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันให้กับผู้คนในสังคมเนี่ย ล่าสุดเมื่อใด ลองถามตัวเราเองแล้วได้คำตอบว่าอย่างไรถ้าหากว่า ได้คำตอบว่าเราทำอยู่เป็นประจำหรือเพิ่งทำล่าสุดเมื่อวานนี้เอง ถ้าเป็นคำตอบเหล่านี้ อาตมาภาพขออนุโมทนาด้วยแล้วก็ยินดีกับญาติโยมทั้งหลายด้วย นั่นหมายความว่ามันเป็นตัวสะท้อน เป็นตัวชี้วัดให้อาตมาได้ทราบว่าคนที่ฟังธรรมอยู่ตอนนี้ เป็นคนที่มีจิต อันประกอบด้วยเมตตา เป็นพื้นฐาน แต่เมื่อหลับตาพอถามปุ๊บหลับตานึกไม่ออกเลยโยม นี่ยกตัวอย่างท่าน ที่คอมเมนต์มาก็คือคุณเชเอื้อนศรีนินจากบ้านบ่อ800นะโยมเชเอื้อนศรีนินเนี่ย พิมพ์ข้อความทาง Facebook ให้ค่ะ เมื่อวานนี้ได้เก็บผักให้คนในเมืองที่มาประชุมหมู่บ้านค่ะ โยมนี่ก็คือของที่เราสามารถให้ได้ เหมือนกันอย่างอาตมาภาพเมื่อวานเนี่ยอาตมาจริงๆก็ให้ทานอย่างอื่นแหละแต่ว่าเมื่อวานนี้ไป เข้าไปในคุกเรือนจำสวรรคโลกโยม มีกลุ่มคนที่จะมาประเมิน ในการทูลเชิญเสด็จกรมสมเด็จพระเทพ มาเปิดห้องสมุดที่เรือนจำสวรรคโลก พอดีว่า หนึ่งในผู้ประเมินนั้นเนี่ย พูดถึงเรื่องของความเป็นอัตลักษณ์ นะแล้วก็พูดถึงเสน่ห์ของความเป็นสวรรคโลก เขาก็เลยพูดว่า ถ้าหากว่าเรือนจำนะทำของที่ระลึกหรืออะไรก็ได้เช่นเขาใช้คำว่าเช่นยกตัวอย่างรถคอกหมู นะเป็นของที่ระลึกที่จะ น้อมเกล้าถวาย สมเด็จพระเทพกรมสมเด็จพระเทพ ก็เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นสุโขทัยความเป็นสวรรคโลกดีและสุดท้ายตอนที่เขาประเมินกันเนี่ย เขาส่งไมค์ต่อให้อาตมาเป็นคนสุดท้าย อาตมาก็เลยสนับสนุนความคิดของโยมท่านเนี้ยที่มาจากกรุงเทพเนี่ยอยู่เหมือนกับผอ.กองการศึกษา นะถ้าจำไม่ผิดนะของกรมราชทัณฑ์ที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็บอกว่าโดยส่วนตัวเองอาตมาก็ชอบคำว่าอัตลักษณ์ของความเป็นสวรรคโลก แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อหลายเดือนก่อนอาตมาไปที่หนองเรียงเป็นเรือนจำหนองเรียง นะแล้วก็เดินดูผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องขังไปเห็นรถเล็กๆนะ ทำจากเศษไม้นั่นแหละแต่เป็นรถคอกหมู วันนั้นอาตมาก็เสียตังค์ซื้อมา 2-3 คัน กะจะไปตั้งบนทรงไทยที่วัดนี่แหละ เก๋ดี พอเมื่อวานกลับมาก่อนที่เขาจะเดินดูสถานที่อาตมากลับมาก่อนเพราะมีกิจที่ต้องทำ ก็เลยฝากรถคอกหมูที่ตัวเองซื้อไว้เนี่ยยังไม่ได้เอาขึ้นโชว์หรอก เอากลับไปให้เจ้าหน้าที่ ที่เรือนจำ พร้อมทั้งพระเครื่องอีก9องค์นะให้ เจ้าที่หัวหน้าส่วนที่มาประเมิน นี่ก็ให้เหมือนกันนะโยม ให้แง่คิดให้มุมมองแล้วก็ให้ของที่ระลึกโดยที่ไม่ต้องร้องขออาตมาฝาก นะเจ้าหน้าที่ไปให้ เพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าวันแต่ละวันถ้าเรามีโอกาสเราจงแบ่งปันโยม หากเรามีโอกาสเราจงแบ่งปันให้แก่ผู้คน ไม่ว่าจะให้ใครก็ตามแต่ต้องไม่ให้ใช่หมายถึงว่าให้เฉพาะคนในครอบครัวของตัวเอง ถ้าให้เฉพาะคนในครอบครัวของตัวเองมันให้ง่ายใครก็ให้ได้ แต่การจะให้ในภาพรวมก็คือการให้บุคคลอื่นเนี่ยที่เป็นคนนอกครอบครัว ไม่ใช่ญาติสายโลหิตเนี่ยบางทีมันมีความเสียดาย ในการให้นั้นๆญาติโยมทั้งหลายดังนั้นก็ เลยถือโอกาสเช้านี้เนาะพอเห็นงานศพที่วัดจะเผาวันนี้ละศพหนึ่งจะเผาวันนี้อีกศพจะเผาพรุ่งนี้ นะหนึ่งในสองศพที่อาตมาพูดถึงที่จะเผาวันนี้ นะเลยอยากจะพูดให้โยมฟังว่าเจ้าภาพกฐินอาตมาใจถ้าพูดไม่สุภาพเนี่ยต้องบอกว่าใจโคตรกว้างเลยโยม นะ ที่จะดูแลงานศพให้กับแม่เพื่อน โดยที่ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย นะโชคดีมากที่อาตมาได้เจ้าภาพกฐินแบบนี้ นะ ทำให้รู้สึกเราเบิกบานใจเพิ่มขึ้นไปอีกโยม กับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคม ที่ได้มองเห็นการให้การแบ่งปันระหว่างกันและกันในสังคมเอาละญาติโยมทั้งหลายเวลาหมดเวลา นะก็ขออภัยนะคติธรรมอาจจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมา ในเมื่อพูดถึงเรื่องงานศพก็เลยยาวมาถึงเรื่องของเจ้าภาพกฐิน นะก็ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าเป็นการประกาศก้องเกียรติคุณของเจ้าภาพกฐินโยมได้รับรู้ด้วยว่าเจ้าภาพกฐินปีนี้ของวัดสวรรคารามเนี่ย เป็นเจ้าภาพกฐินที่เจ๋งมาก แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยกฐินปีนี้เจ้าภาพกฐินมีความประสงค์ที่จะแจกข้าวสาร5 ตัน ถุงละ5 กิโลก็คือ 1,000 ถุงโยม นะดีเลย เหมือนเดินเส้นทางเดียวกันเดะเลยโยมเพราะอาตมาก็ชอบอยู่แล้วก็ถึงต้องผลิตถุงออกมาเฉพาะ นะพอได้รับข่าวจากเจ้าภาพกฐินว่าอยากจะแจกข้าวสาร5 ตัน นะ 1,000 ถุง สุดยอดมากโยมหรือใครจะสมทบอีก5 ตันเป็น10 ตันก็ได้นะ10 ตันเนี่ยกำลังเหมาะเลย นะ ก็ตันหนึ่ง นะ5 ตันก็ประมาณแสนนิดๆแล้วมั้งโยมประมาณนี้เอาละเวลาหมดแล้วเลยเวลาสถานีขออภัยท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร